ดูดอกไม้สวยๆกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ ดอกไม้เชียงรายนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เริ่มบานแล้วค่ะ ปีนี้นะคะ หนาวจัดนะคะทำให้ดอกไม้บานเร็วขึ้นค่ะ ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ปีนี้ดอกไม้เหลืองเชียงราย ต้นไม้ที่ออกดอกเหลืองอร่ามสวยงาม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ได้ปลูกไว้ภายในมหาวิทยาลัยจำนวนหลายสิบต้น กำลังเริ่มทิ้งใบ และออกดอกเหลืองอร่าม ซึ่งถือว่าเป็นการออกดอกที่เร็วกว่าทุกปีที่ปกตินะคะ จนต้นเหลืองเชียงรายนะคะ ก็จะออกบอกออกดอกบานสะพรั่งสวยงามในเดือนมีนาคมของทุกๆปีแต่สำหรับปีนี้คาดว่าตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดอกเหลืองเชียงราย บริเวณถนนด้านหลังมหาวิทยาลัยพิบูลสงคราม ที่ติดกับถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกจะเป็นจุดไฮไลท์ของประชาชนและนักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปกับดอกเหลืองเชียงรายกันจำนวนมาก ขณะนี้ต้นเหลืองเชียงรายก็ได้เริ่มทิ้งใบบนกิ่งก้านนะคะ ก็เต็มไปด้วยดอกใบตูมที่อยู่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีบางต้นนะคะ เป็นดอกไม้บานเหลืองอร่าม ซึ่งโดยปกติแล้วในแต่ละปีก็จะบานสะพรั่งเหลืองอร่ามในระยะช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ
สำหรับดอกเหลืองเชียงรายครับจะคล้ายกับเหลืองปรีดียธรนะครับเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาเขตร้อนแถวบราซิลนะครับส่วนมากจะออกดอกในเดือนมกราคมถึงเมษายน แล้วก็ชอบแสงแดดนะครับขยายพันธุ์ง่ายเพราะเมล็ดผลัดใบใบเป็นรูปประกอบรูปนิ้วมือครับเรียงตรงข้ามใบย่อยห้าใบรูปรีแกมรูปไข่สลับแผ่นใบสาก โดยทั่วไปนะครับออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งกลีบเลี้ยงห้ากลีบเชื่อมต่อกันเป็นหลอดมีขนสีน้ำตาลคลุมหนาแน่นนะครับกลีบดอกห้ากลีบสีเหลืองเชื่อมติดกันเป็นหลอดนะครับรูปแตรผลเป็นผลแห้งแตกสีน้ำตาลมีขนคลุมหนาแน่นเมล็ดแบนมีปีกเป็นจำนวนมากครับนั่นนี่